ตัว ค่อยอัดใหม่
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Let's Get Rich นะครับ หรือว่าเกมเศรษฐีนั่นเองกับน้อง pattiz
เขาเอง
pattiz โปรแกรมมี่ นะเราจะรอเหยื่อหรือว่าเราจะเป็นเหยื่อของเขานี่เราก็ไม่รู้
คนสวย กดพร้อมด้วยค่ะ
<laughs> กดพร้อมแล้วนะคะ
รออีกสองหน่อค่ะ
อืมสำหรับตัวละครที่ผมใช้นั้นเป็นตัวละครคลาส S นะครับ ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดนะครับหรือว่านักมายากลของเรานะครับ ก็ นั่นแหละนะครับ
เป็นการใหม่นะคะ
เป็นการ์ดใหม่นะครับ เป็นการ เขาเรียกว่าการ์ด S card ใหม่นะครับ ที่อัปเดตเข้ามาในเกมเศรษฐี
ไม่มีใครกล้าเล่นกับเราเลยนะคะ
ทำไมอ่ะเขาเห็นตัวเราเหรอ
ไม่เห็น
อ่า
พูดไปเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็สำหรับแผ่นนี้ก็จะมี ไอเทมใหม่ เขาเรียกว่าไอเทมเครื่องรางระดับ S เหมือนกันค่ะ
เริ่มเกม
ใช่ครับผม เริ่มเกม
แล้วก็มีด่านใหม่ ซึ่งก็คือด่านนี้นะคะด่านอวกาศนั่นเอง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้ยเฮียมันไม่ให้กูเลือกอ้าว
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ได้คนแรก
ไม่ได้เลือกอะแต่ได้คนแรกอะ
เก๋ๆอ่ะ
เก๋ๆอ้าวโอ้โหมามาเต็มเลยเว้ย
ตาฉันแล้ว
มา โอเรโนทอน
โอ้ยดูค่ะ
หก
จัด
เอาไหม
เอา
เอาหมดเลยไหม
ใช่
ตุ้ม
มันซื้อได้แค่สองหลังแหละอีหอย
<laughs> อย่าเอาอวกาศฉันไป
ห้า
อย่าเอาอวกาศฉันไป
แม่งซื้อชัวร์นั่นไง
ก็ซื้อสิวะ มันไม่ได้ลงบ้านมึงซะหน่อย
อ้าว
เจ็ด
มามาอยู่ข้างๆกัน
ได้เลยได้เลยเป็นเพื่อนบ้านกัน
น้องเป็ดถือสเก็ตบอร์ดด้วย
หนาวหรอกใช่ปะล่ะ
อันนี้เป็น map อ่าอะไรนะ
ห้า
อวกาศใช่อ่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเป็นด่านอวกาศ
ตาฉันแล้ว
โอเรโนทอน
ค่ะ ซึ่ง ซึ่งบ้านเนี่ยจะไม่เหมือนกับแมปธรรมดา
ห้า
เอาไหมเอา
ธรรมดานะคะ เอาค่ะ เอาทุกอย่างค่ะ
เอาทุกอย่างที่ได้มา
เอาทุกอย่างที่ได้ค่ะ ยกเว้นบ้านมันค่ะ อย่าไปตกบ้านมันก็พอ
ห้า
รู้สึกว่าชอบตกเลยนะมันมาข้างกูทำไมเนี่ย
มันรักมึงหรือเปล่า แอบชอบมึงหรือเปล่า
เออสงสัยจะรักนักมายากลนะครับคุณเอ็ดเวิร์ด
Double หก
มึงก็ไม่ได้ต่างจากกูเลยไกลอยู่แค่นี้
<laughs>
มาติดๆกัน
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
สาม
อ่าไปกลางปีเลือกดาวครับผมเลือกดาวครับผม
เลือกดาวได้เลย
หลุมดำ
จัดงานกลางปี
อ่า แอโดเมดาแอโดเมดาเชื่อผมนะครับคุณหนวด
ลงไปครับแอนโดเมดา
ลงแอโดเมดา
แนะนำแนะนำ
หนวด
นี่ นี่ นี่คือการแนะนำให้ศัตรูนะคะ
เจ็ด
จิ้มค่ะ
เสี่ยง
แนะนำให้ศัตรู
อ้าว อีห่า แล้วกูจะจัดงานทำไมเนี่ย เปลืองตังกูไหมเนี่ยมึง
เออ
อีหอยหลอด
มึงนี่ไม่ฉลาดเลย
มึงไม่ต้องจัดหรอก
ตาฉันแล้ว
โอเรโนทอน
โอ้ยดูทาง
เทิร์นเอนโด
สิบ
เธอเอโด
เอาไหมโอเบรอน
เอาค่ะ
โอ้โหสองแสนเก้าเอามาเลยไม่สนใจ
เอาดีเงินรวยรวยมีตั้งเอ็มกว่า
เออเอาเอา
ซื้อไปให้หมดอ่ะ
เจ็ด
ทุกอย่างที่ตกลงไป
ใช่ค่ะ ตอนแรกๆนะคะ พยายามทอยสั้นๆ แล้วก็ซื้อบ้านให้เยอะที่สุดค่ะ
อ๋ออย่างนี้นะครับ
ห้า
อ้าว
อ้าวอีหอย
มึงจ่ายค่าภาษีให้กูด้วย
ภาษีหน้ามกับอีหาเพื่อนกัน
<laughs>
สาม
โอเคได้สาม ไอ โอ ไอ โอ มันคือดาวอะไรวะ
ตาฉันแล้ว
ก็ดาวไอโอไง
ดาวฉันแล้ว หกเจ็ดแปด
แปด
เฮ้ยถูกต้อง
ซื้อ
ตรงนั้นเป็นพื้นที่คูณสองตั้งแต่เริ่มเกมแรกนะคะ
ซื้อใช่ไหม
ซื้อใช่ค่ะต้องซื้อ
กดเลยครับผม เอาให้หมดดาก
น้องหมดดากเลยเหรอวะ
แปด
หมดดากเลย
หมดดากเลยอะ
มันอยู่อะไรเนบิวบ้า ทาม่า อ๋อนั้นเป็นอ่าอะไรนะทัวริสนะ
สี่
อ้า
อ้าย
กระจอกแค่หกสิบเค เขาเรียกว่าเศษตังค์
โอ้ เศษตังค์
เก้า
<laughs> โถ
ใช่แล้วเศษตังค์
ตาฉันแล้ว
ตาฉันแล้ว
เฮ้ยอีห่ามันขึ้นยานจรวดไปแล้วมึง
เจ็ด
ขึ้นยานไปแล้วเหรอ
มึงไป มึงไปเกาะยานมันเร็ว
เอาไหมเอา
ซื้อซื้อซื้อเอาเอาเอา
เอาหมดทุกอย่าง
เอาหมด
<laughs> เอาหมดที่ตก
เจ็ด
ตกอะไรเอาหมด
ทำไมมันไม่เสียค่าผ่านทางให้กูอะ
อีห่ามันไม่ได้ตกบ้านมึงมันแค่เดินผ่านเฉยๆก็มันไม่ตก
มันต้องตกดิ
Double
อ่ะ
กูไม่ให้ผ่านน่ะ
หก
มึงก็บอกมันสิมึงบอกอะไรกูล่ะ
อย่าผ่านบ้านกู
<laughs>
สาม
เกตลูกเต๋า อ่าเอเลี่ยนมึง เอาขวา <laughs> ยังไงเฮ้ยยังไงเฮ้ย
ขวา ว้าย
แพ้แล้ว
อีหอยหลอด อีอีอีเอเลี่ยนเฮีย
มันไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมึงมันพุ่งไปที่เกาะเว้ย
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
อ๋อ
มันไปซื้อเกาะ
ตาฉันแล้วไปไหนเนี่ย
เก้า
บ้านกูเองซื้อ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 
อ๋อ ซื้อเหรอ
ซื้อดิ
โอเคพัฒนาไป ปุ้ง
เฮ้ย
ตอนนี้เรามีกระบังเข้ามาแล้วครับ
กระบัง
เรียกว่ากระบัง มันก็มีกระบังบ้างวะ
มันก็มี
Double
อ้าอินโดเมด้า
double โอ้โถ ไปอยู่ตรงนั้นทำไมล่ะพี่น้อง
มันเท่ดีอะแก
Double แปด
double อีกแล้วอ่ะ
อีห่ามัน double มันโกงมึงแล้วล่ะ
มันโกงแล้วแหละ
แล้ว จี เอ็ม ต้องตรวจสอบแล้วนะ ไอ ดีนี้ไม่ไม่ไหวนะ
Double สี่
เจียม
<laughs>
ตรวจสอบเลยเหรอ
วาน จี เอ็ม ช่วยตรวจสอบไอ
เจ็ด
ดี นี้ด้วยค่ะรู้สึกจะโกงเกินไปแล้ว
จะจะโกงโกงเกินไป
ถ้าจะเดินทีเดียวแล้วรอบ
ตาฉันแล้ว
map ไปสามรอบขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะคะ
หก
หกอ๋อ
ซื้อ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 
แพนโดรา
ซื้อซื้อ
อุ้ยสี่แสนสัตว์
ซื้อไปเลยรวย
รวยอะไรล่ะตังกูเนี่ย
Double สี่
ก็ตังมึงไงไม่ใช่ตังกูอีอีอี
เนบิวล่ากุหลาบ
สาม
มึงไปตกทำไมทำไมนี้
สาม กูไม่ใช่กูไว้
เสี่ยงดวง
เที่ยวงานกลางปีอ่ะ
มันไปตกบ้านใคร เอาอีห่าไปลงอีกรอบ
โอ้ยมันจะรวยกันไปละ
นั่นสินะ
เก้า
อ้าวหอยรอด
<laughs>
มีการป้องกัน
อ๋อการนั่งฟ้า
ไม่ได้แดกกูหรอก
เอาดาวฉันไป
ซื้อแม่งอีหอย
สร้างโคโลนี
นี่ทำแลนด์มาร์คลอยได้
สร้างโพนี่เหรอ
ใช่สร้างโคนี่
เก้า
ได้ยินว่าสร้างโพนี่
ใช่แล้วแก
ตาฉันแล้วตั้งโคโลนี
ตาฉันแล้ว พระพางโพนี่อีกอะ
สร้างโพนี่
อ๋อไปไหนวะ
สิบ
บ้านกูเอ้ยบ้านมึงซื้อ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 ตรงนั้นแพงตกทีนี่หน้าแหกอะ
โอ้ เออ ตังกูก็แตกแล้วเนี่ยตังกูเนี่ย
เก้า
เฮ้ยนี่ไงมึงได้ตังค์คืนแล้วอย่าบ่น ตั้งเอ็ม
เอื้อ
แล้วมันก็สร้างทำแลนด์มาร์คอีดอก
ยอด คือดาวถูกยึดไปแล้ว
อ้าว
ตั้งโคโลนี
มันซื้อบ้านมึงไปแล้วมึงยอมเหรอ
สี่
แล้วกูให้กูทำยังไงล่ะ กูจะยอมแล้วกูทำยังไง
ปัก ปักบ้าน รู้สึกว่าแบบนี้จะแพงกว่าปกติเยอะ
สิบ
แพงมาก
มากๆใช่
เสี่ยงดวง
ๆโอ้โห
บัตรโอ้ยอีห่ามึงได้บินอีกแล้ว
ตาฉันแล้ว
มึงนี่มึงนี่ไปตลอดเวลานะ
พ่อมึงทำงานการบินได้ป่ะเนี่ย
เจ็ด
เออ บ้านกูเองไม่ต้องตกใจ
บ้านกรูไม่ใช่หรือ
บ้านมึงก็ได้บ้านมึงกับบ้านกูก็เหมือนกันนั่นแหละโอ้ยอีห่าไปสองตัวชนะไปเลยไหมอีหอย
อ้าว
ชนะเลยก็ได้นะ
<laughs> สู้ดิวะแพตตี้
สี่
อู้กระเป๋าฉีก
น่ะมึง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 พาจนแล้ว
โอ้ก็แค่ร้อยยี่สิบเขาเรียกว่าเศษตังค์
อ๋อโอเคโอเคโอเคร้อยยี่สิบก็เสร็จตังค์เสร็จตังค์
ใช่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 
มาในบ้านใครบ้าน
ตาฉันแล้วตั้งโคโลนี
มันไปสร้างแลนด์มาร์ค
แลนด์มาร์กมันเต็มเลยแลนด์มาร์กเรานี่ไม่มีเลย
เฮ้ยมีข้างบนไง
เจ็ด
ไหนอะ
มึงซื้อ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  ปักเลยปักเลย
เอาดิวะ
เออถูกต้อง
เอื้อ เนี่ย ยังไง
มันมาด้วยกันมันเป็นผัวเมียกันแน่เลยมึง
ชัวร์เลยมันเป็นผัวเมียกัน
รู้มันรู้ใจกันขนาดนี้มันต้องเป็นผัวเมียกันแน่เลยมึง
แปด
เออเหรออีเป็ด อีเป็ดมึงโดนตลอดเลย
เออ ซื้อได้ไหมไม่เอาตังค์ฉันไม่มีเดินแจกตังค์ก็ไปติดเกาะอีกรอบได้ไหมอีห่ารอรับตังค์อะไรเงี้ย
ตัง มึงจะติดเกาะทำไม
หก
เอาติดเกาะก็ไม่มีตังค์รอรับตังค์ไง
โอ้ my god
เฮ้ยมึงมันสร้างแลนด์มาร์กหนึ่งที่เชื่อกูข้างบนชัวร์ป้าบ แน่นอนแร่รอนกูว่าแหละ
ตาฉันแล้วตั้งโคโลนี
โอ้ โอ้โหแล้วอันตรายทั้งนั้นเลยดูดิ
มึงเดินหลบแบบดิจิตอลเว้ยมึงใช้หมวกทองของมึงเคลี้ยงแลนด์มาร์คใส่มันเว้ย
ไม่ เควียงแลนด์มาร์คอุ้ยกลางปรีว่ะคุณ
ห้า
เฮ้ยมึงมึงเอาเอาไว้ตรงแลนด์มาร์คบ้านกูอะ
เลือกดาวได้เลย
แลนด์มาร์คบ้านมึงใช่ไหม
จานัสอะข้างบนเลยอะข้างหน้ามึงเลยอะที่ปามัน
โอเค
จัดงานกลาง
จัดไป
ถูกต้อง
ปี
ห้า เอ็ม ค่ะอีดอกลงมา
เจ็ด
ถ้าลงนะถ้ามันลงนะ
แพ้ไปมึงแพ้ไปมึงทายไม่ถูกหรอก
ว้าย
แพ้แล้ว
ไม่เคยมีใครชนะเลยวะ
เอออีห่ากูยังไม่เคยเห็นเอเลี่ยนออกจากไข่เหี้ยนี่เลย
เออ
ดับเบิลหก
ทำไมมันไม่ออกอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูไม่ใช่เอเลี่ยน
อ้าวมึงไม่เป็นเอเลี่ยนไม่ลองเป็นดู
ไม่เอาเป็นคนสวย
ห้า
โธ่ดวงไปไหน
เสี่ยงดวง
ไว้ จ่ายค่าบำรุงให้ดาวเคราะห์เสียใจด้วยนะคะฉันสวยฉันไม่เสียเอาเสียด้วยอีดอก
<laughs>
อีห่าของไม่ช่วยอะไร
โอ้โหเงินมึง
ของเอ บวกด้วยซ้ำ ปวดกระบาล
อีผัวเมียคู่นี้มันยังไงเนี่ย
ห้า
อืม
หมามัน
มันก็ทำแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้วตั้งโคโลนี
แลนด์มาร์กกระจายเลย
มันทำมักกะโรนีไว้มึง
ไกลๆไปไกลๆ
เจ็ด
โอ้ยหลุดหลุด
ถูกต้องเพื่อนซื้อเลยซื้อเลย
อ่าหลุดโอ้โหห้าร้อยเอาไปดิวะ
อืมเอาไปเลยให้ไปเลยให้มันไป
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดดาวใครดาวมึง
เฮ้ยบ้านใครกูเหรอ
บ้านมึงแหละ
ว้ายประกัน
เอื้อ ว้ายไม่มีตังค์
แปด
ว้ายเหรียญแหก
จ่ายด้วย
รอด
<laughs>
ด้วยความสวยของฉันเอง
นั่นน่ะบ้านกูซื้อเลยซื้อเลยพี่น้อง
ไม่ซื้ออีดอกเดี๋ยวมันซื้อบ้านมึงอีห่าถูกยังกะขี้
<laughs> ทำไมวะแพงออก
ไปเหี้ยเจ็ดสิบเค
เจ็ด
ไปไปโอ้ยอีเหี้ยมึงไป
เสี่ยงดวง
โอ้โห
ไปเที่ยวเมืองกูเลยเหรอห้า
ตาฉันแล้ว
เอ็ม เลยนะ
อะไรวะ
เก้า
อ่า
บริหารดาวเคราะห์มึงสร้างแลนด์มาร์คสักที่หนึ่งไว้เพื่อน
สร้างอะไรมาแท็กซี่หนึ่ง
ที่ไหนก็ได้ที่มึงชอบอะมึงจิ้มจิ้มเอาไม่เอาข้างล่างอ่ะใช่
ที่กูชอบอ่ะ โอเค
มึงดักหน้ามันก็ได้อะไรก็ได้ที่ทำให้มันฉลาด
ไม่ต้องดักตรงนี้แหละ
ตั้งโคโลนี
ดวงจันทร์เนี่ยแหละ
โอ้ หก เอ็ม ค่ะ
เก้า
เราชอบไปดวงจันทร์
โอเค
ทำไมมันไม่จ่ายภาษีให้ตัวเองวะ
<laughs> อีห่าบ้านมันจะถ่ายเสียหาพวก
Double สิบสอง
สิบสองเอ้ยกลุ่มดาวหีเอ้ยกลุ่มดาวหมีใหญ่
ตก
เมื่อกี้เมื่อกี้จะพูดหีใหญ่
อะไรนะหมีใหญ่
เจ็ด
หมีใหญ่สิ
หมีใหญ่กลุ่มดาวหมีใหญ่
หมีใหญ่
อ้าวโดนกาค่าผ่านทางไป
โอ้เศษตังสองร้อย
แพตตี้
เจ็ด
กระจอก
มาจอกตรงไหนวะมึงเสียเนี่ย
ตาฉันแล้ว
โอเดโนทอน
โอ้ยดูทอง
ทอนเอนโด อึ๊บอึ๊บ ไปไหนนั่นน่ะไป
ห้า
มึงมาตกบ้านมันทำไมเนี่ยโอ้
ดาวมัน
ใช้การ
ยเหี้ย
การ
ป้องกัน
การดอกไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรมึงเลย
นางฟ้าดิวะ การนางฟ้าไหม
ไม่ไม่ไม่ถูกไป
ถูกไปไม่ไม่ไม่ใช่เนาะ
หลุดมึงไปตกสามเอ็ม
ไม่นะ
อะไรเงี้ยแล้วค่อยใช้
โอเค เอาไปเอาไปกูให้กูให้ให้เสร็จตังเสร็จ
เก้า
เออ
ตัง
เอ้ยบ้านกูบ้านกูเว้ย
อ่า
อ้าโอ้ยดูทอง
ไม่พอ
ได้ตังค่ะอีดอก
เงินไม่พอค่ะ
เอาบ้านค่ะ
แปด
เฮ้ยมึงมันไม่มีตังค์เว้ย
อย่าเอาดาวฉันไป
มันไม่มีตังค์ตอนนี้สามารถอัพบ้านด้านล่างได้นะคะต้องดูการเงินมันว่าโอเคไหมถ้ามันไม่โอเคแสดงว่าบ้านข้างล่างสามารถอัพบ้านได้ค่ะอย่างมันมีห้าร้อยสามห้าร้อยยี่สิบอะไรเงี้ยมันมาผ่าน
โอเค ใช่
เก้า
ผ่านทางโดนสามร้อย
ครับผม
ได้สามร้อยจะเป็นแปดร้อยฉะนั้นมันมาตกบ้านเราเสียสองร้อยอีสัตว์ทำแลนด์มาร์คค่ะสวัสดี
เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้แล้ว
โอ้โห โอเค
มึงจะพูดพูดเชียร์มันทำไมวะ
ไปไหนไปไหนไปไหนบ้านใครวะบ้านมึง
เฮ้ย up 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 เลย up เลย
โอเดโนทอน
up สร้างมักกะโรนี
มักกะโรนี
ตั้งโคโลนี
เฮ้ยเหี้ย
สร้างโครนี
เก้า
อ้าวอีห่า มันรอรับตังค์อยู่ที่ดาวเอนโดเมดา
อ๋อเหรอ
Double สิบ
double ไปไหน
อุ้ย บ้านกูเองบ้านกูเอง
up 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 up
ทำอะไรดี
สร้าง double landmark ดิ
เขาเรียกสร้างหลุมดำเว้ย
สร้างหลุมดำเหรอ
ใช่แล้ว
ทำไมมีดาวลอยเต็มหมดเลยวะ <laughs> ไม่กล้าลงสักที่หนึ่ง
จะสร้างหลุมดำที่นี่เว้ย
โอ้ยลงตรงนั้นเลยเหรอ
อ๋อฉันรู้ฉันรู้แล้วว่าหลุมดำมีไว้ทำอะไรเมื่อใครที่ตกเข้าไปในหลุมดำ
ห้า
อ่ะฮะ
ก็จะวาร์ปไปที่ บ้านเรา อีกทีหนึ่ง
เราเอาไปที่บ้านเราใช่ไหมแล้วก็โดนค่าผ่านทางเลยใช่
เก้า
ใช่แล้ว
มันตกแต่บ้านมันอะ
ตาฉันแล้ว
นั่นสิ
โอ้เรทอน
กูเพิ่งตกกูเพิ่งตกบ้านมันไปเนี่ยอีห่าหนึ่ง
สิบเอ็ด
ไปไหนวะเอาไปบ้านมันด้วยอ่ะ
เอ็มละลาย อ้าวมึงแจกตังค์ให้มันอีกแล้วอีหอย
ใช้การป้องกันไหม
หนึ่งเอ็มเหรอเอาดีว่าเอ้ยโอ้โหยังหมดตัวเลยนะ
แล้วแต่ปุ๊
ใช้นางฟ้าดีกว่า
ใช้การป้องกัน
ไอสัตว์แต่อย่าไปตกข้างหน้าสามเอ็มนะหน้าไหม้เหมือนกันน่ะ
ห้า
ต้องขายแล้วล่ะเธอ
กูถอยไกลๆแป๊บ
เจ็ด
ฉันสามารถเดินแบบดิจิตอลได้เพราะฉันสวย
สวยงั้นเลยเหรอ
ใช่
ดีมากเลย เอาเลยเธอฉันไม่มีตังค์แล้วเนี่ย
สาม
อีห่าแล้วมันตกดาวแล้วแม่ง
ตาฉันแล้ว
เชื่อกูดิแม่งอยู่ในนั้นน่ะอยู่จนได้กันอะอีสองคนนั้นน่ะ
ได้
แปด
พวกมันได้กันแล้วแหละ
ได้กันอยู่ในแอนโดเมดาอีห่า
เอาไงดีวะ
จนรวย อะไร ก็ต้องเสียสิวะ
ก็ต้องเสียสิวะใช่ไหม
เออมันทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเสียสิวะ
เออ กูซื้อสถานีดาวเคราะห์ได้ไหม
จะบริหารดาวคงดาวเคราะห์
สอง
กูซื้อสถานีมันเลยได้ไหม
<laughs> สถานีเลยเหรอวะ
ซื้อสถานีมันเลย ไม่ไหวแล้วนะ
สร้างหลุมดำ
เอาเกิดหลุมดำแล้ววะ
อืมไม่ไหวแล้ว
สิบเอ็ด
ว้า ฉันชอบเลยฉันจะอยู่ในนี้อีกสามตาลาก่อนนะเดีย
มึงไม่มาช่วยอะไรเลยเหรอ
ไม่ จะเป็นง่อย
โอ้ยอีหอยหลอด
หก ตาฉันแล้ว
เรามาลุ้นกันนะคะว่าเกมนี้เราจะชนะหรือไม่
เออ ฉันเพลีย
เออฉันก็เพลียเล่นกับแกนี่
เจ็ด
โอ้โหดูดิ
เพลียมากอ้าวอีหาไปแจกตังค์เขาทำไมเนี่ยมึง
ไม่นะ
มึงเข้าเกาะไปเลยนะ
ไม่นะ
เข้าเกาะไปเลยนะ
สาม
<laughs> เข้าเกาะมั่งดีกว่า อ่า
กูจะฉันไม่ออกฉันจะอยู่ในนี้
ฉันจะอยู่ในนี้
แต่ละทอยได้ double พ่อมึงไงเหี้ย
ดับเบิลสิบสอง
ดวงอะไร
เสี่ยงดวง
อุ้ยได้บินฉันจะบินบินไป
ได้บิน
ฉันไม่กลัวอะไร
เห็นเป็ดบินละ
ฉันแข็งแรงเกินใคร
หก
มันไปมั่งแล้วเว้ย
เสี่ยงดวง
มันไปไหนโอ้กลับบ้างกันอย่างเงี้ย
เก็บไว้ใช้ที่หลัง
แต่ป้องกันแต่กูไปไหนดีเนี่ย
ตาฉันแล้ว
สี่
กูจะไปติดเกาะอีกรอบเว้ย
อ๋อ
ไม่นะ
ด้วยความสวยของกูเอง
ไม่นะ ทำไมฉันโดนแต่เสียตังค์ละเนี่ย
เจ็ด เสี่ยงดวง
มันไปได้กันอีกแล้วอ่ะไอ้คู่นี้มันเป็นอะไรวะ
มันแลกดาวเว้ยมึงฉะนั้นแล้วมันต้องแลกกับบ้านกากของเราเพราะบ้านแพงของเรานั้น
จริงปะ
ก็เหลือที่หนึ่งนี่หว่าอีดอกเหลือนู่นอะ เหลือโลกอะไอสัตว์โลกเราแพงมาก
เอาไง ไหนวะโลกตรงไหนวะ
ถ้ามันเอาโลกกูว่าแล้วค่ะอีดอยอีหอยหลอด
ว่าแล้วค่ะ มึง
มึงทำอะไรดีมัน
มึงบินไปชนไอ้หนวดดิไอ้หนวดมันรวยไปแล้ว
ไปไหนดีวะ
<laughs> มึงจะไปสักที่วะ
ไปแล้วบายเลี่ยนรักนะ
มึงจะไปทำไมตรงนั้น ดูมันเดินไปสิ
กูไม่มีตังค์อ่ะกูต้องอยู่กับคนจน
จะชนะไหมเนี่ย
เก้า
น่ะ
โอ้ย
ตาฉันแล้ว
นาน ฟิตเลยกู
อุ้ย
ล้มละลาย
มึงรวยแล้วมึงมึงเดินย่างไปตรงไหนนะพรมแดงจะปูที่มึงเว้ยแล้วมึงเอาตังโปรยลงพรมแดงนั้นไปเว้ยมึงเชื่อกู
จริงปะ
เจ็ด
เฮ้ยมึงจัดเลยที่ไหนก็ได้
เลือกดาวได้เลย
แพง
ที่ไหนก็ได้แพงๆ
นี่มึงจัดมึงจัดที่ดวงจันทร์มึงจัดที่ดวงจันทร์ที่มึงอะเซเลอร์มูนมึงอะ
ดวงจันทร์เซเลอร์มูน
จัดงานกลางปี
ใช่แล้วนั่นแหละถ้าเกิดมันตกนะสิบห้าเอ็ม
สิบ
อ้าวอีดอก
โอ้ไม่ตกแต่เสียภาษี
ก็มันก็ถูกกว่าป่ะถ้าลงบ้านมึงนี่สิบห้า เอ็ม อ่ะ
โอ้โห
ล้มละลายไปเลยค่ะ
กูบอกแล้วให้ซื้อสถานีดาวเคราะห์
หก ตาฉันแล้ว
มึงก็ซื้อสิกูไม่มีตังค์
เดี๋ยวกูซื้อเอง
<laughs>
เก้า
เก้าบ้านใครบ้านมึง
บ้านกูเองสวยๆ เฮ้ยมึงมีสี่
สาม
เอ็ม แล้วเว้ยตอนนี้มึงเดินไปไหนก็ได้แล้วมันเป็นตัวมันมันมันอยู่ตัวคนเดียวเว้ยมึงแต่ถ้ามันอยู่คนเดียวแล้วเรายังชนะมันไม่ได้นะเว้ยมึงขายการ์ดเอสมึงทิ้งเดี๋ยวนี้
แปด ตาฉันแล้ว
<laughs> มึงอะไรอีเป็ดมึงออกมาจากตรงนั้นให้ดี
<laughs>
โอ้มึงจะอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะ
มึงกูเป็นไอ้นี่ไงคนให้ยืมตังค์อ่ะคนให้
แปด
จริงปะ
ไม่นะ
กู้ตังค์อ่ะฉะนั้นกูต้องยืนอยู่เฉยๆรอรับตังค์
กูซื้อต่อแม่งเลย
ยึดดาวได้แล้ว
สลัด
เอาอีห่าให้ตังค์มาทำไมโอ
ซื้อแม่งให้หมด
สร้างโคโลนี
เคเคมึงรวยกูโอ้ยโอเคอยู่มึงได้สร้าง
โคโลนี่เลยเป็นไงล่ะ
สิบ
มึงได้สร้างโคโลนีอุ้ยมันตกบ้านมึงอ่ะหรือเปล่า ชนะแล้วเนี่ยมึงเฮ้ยมันกู้มันสู้มึง
เย้
มันมันสู้เหรอวะ
เว้ย
สาม
สู้เหรอวะมันกล้าสู้
มึงมึงจะ
ตาฉัน
เหรอวะ
สู้กูเลยสัตว์
แล้ว
มึงมีทั้งสองคนมึงยังกล้าสู้อีกเหรอวะ
สิบ
<laughs>
เลือกดาวที่ต้องการเลย
ลุ่มดำเลยค่ะ ลึกดาวเอาดาวดาวไหนดีวะ
สร้างเลย มึงมึงไปดักตรงบ้านมันนะอีห่า
มึงเอาดาวแม่งเลย
แพนโดล่า
สร้างหลุมด
อ๋อตรงนั้นก็ได้
อีเวนมึงตายซะ
อีเวนอีเวนดับ
อีเวน เอาดิวะมึงสู้เหรอมึงเหลือตังค์ ห้าเค นะ
<laughs>
ตกสักจึ๊กนึงเนี่ยไปนะมีเงินไม่พอทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ชีวิตมึงนี่ดูลำบากเนาะ
ำสาม
นี่กูตกเป็นเพื่อน นี่กูซื้อให้ด้วยอีห่า
ตาฉันแล้ว
มา กูไม่สนใจแล้วโทรลงโทรลิตอะไรกูจะซื้อให้หมดที่กูตก
ห้า
กลางปี
ไปเลยโดนการยิงเลย
เลือกดาวได้เลย
เดี๋ยวก่อนกูสร้างดักก่อนกูสร้างดักกูสร้างดัก
โดนการหนึ่งจันทรา อ่าอ่าดักดักอ่ะดัก
อ่ามันต้องตกแถวๆนี้กูดักไว้ก่อน
แถวไหน
จัดงานครั้ง
อ๋อ แถว area
ดักดักดัก
สาม
สรุปมาตกตรงนี้ค่ะอีดอก
ตกบ้าน
ตกบ้านกูเอง
บายค่ะต้องขายดาวแล้วค่ะ
ขายตัวไปเลยค่ะ
ขายตัวให้เจซี่
เฮ้ย มันกู้มึงมันสู้
ดับเบิลสี่
สู้กูเหรอ
มันสู้ไว้มึง
ผมนี่พูดเลยนะว่าไม่รอด
สี่
ไม่รู้มันข้างหน้านี่ดูนี่ดู
แล้ว
ดูกูตอกหน้าแหกตูแตกแน่นอน
โอเลโนทรอน
โอ้เดี๋ยวดูทอง
ทอนเอนโด
ดับเบิลหก
เฮ้ยสร้างแลนด์มาร์คได้แลนด์มาร์ค
เอาเลยไหมสร้างแลนด์มาร์คคุณไดพูดสิ
ตาฉันแล้วตั้งโคโลนี
โคโลนี่
สาวสร้างโคโลนี
เรามาลุ้นกันนะคะว่าอีเวนต์จะตกตรงไหน
มา
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อ๋อมึงนี่หว่า
น่า
เลือกดาวที่ต้องการเลย
บ้านมึงเองเดินไปไหนก็บ้านมึงแล้วตอนเนี้ย
<laughs> กูสร้างดักอีกที่หนึ่ง
สร้างหลุมดำ
สร้างได้อีกที่ละ
ห้า
นี่ค่ะอีดอก
เอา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 
ตึม วาร์ปค่ะวาร์ปมาตกตรงนี้ค่ะตึม แล้วก็เสียตังค่ะ
ซึม ซึม
ตึม
ซึม
เจ๋งอะ
หายไปแล้วค่ะตังสามเอ็มล้มละลายค่ะ
ซึม สู้กูเหรอ
ชนะค่ะ แบบสวยๆ
กูได้แพ็ก card หมดคุณ
ได้แพ็ก card เอาไปเปิดข้างหน้านะคะ
ใช่ครับ
มาเลยมาเลย
แล้วก็จะมีอีเวนต์พิเศษนะคะสำหรับการซื้อเพชรครั้งแรกนะคะ ก็
ใช่ครับ
ใครมีกำลังทรัพย์ตามศรัทธานะคะ ก็กดค่ะใครไม่มีก็กดยกเลิกไปค่ะ
กำลังซับตามศรัทธามึงพูดมึงมึงไปวัดเลยวะ โอ้
<laughs>
นะครับก็ขอจบการทดลอง card คลาส S นะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับว่าไว้เจอกันใหม่กับเกมเศรษฐีครั้งต่อไป
สวัสดีค่ะ
นะครับ กับผมนะครับไมค์ guardian แล้วก็ pattiz ปี้โปรแกรมนะครับ
โปรแกรมมี่ค่ะอีดอก
<laughs> โอเคครับสางโคโลนี้สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ